I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Zill กันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่น Zill ในซีซั่นนี้นะครับผม ตัวมันว่าอ่าตัวมันเนี่ยยังเล่นได้อยู่ไหมประมาณนี้นะครับ แต่เกมเนี่ยตัวมันเล่นได้นะครับผม แต่ว่ามันเล่นได้เฉพาะบางเกม แล้วก็เฉพาะบาง comp ฮีโร่ประมาณนี้นะ คือเกมเนี่ยที่ผมเลือกมา เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นสอง carry ไฮยาเตะแพ้ซิล คาเฟนี่แพ้ซิล หลักๆเลยอะผมเอาแค่สองตัวเนี้ยเพราะเขาแพ้ผมอะผมก็กดซิลมาแล้ว เพราะว่าเขาเป็นอาต้า อาต้ามัน ผมว่าไม่น่าจะกันผมได้อะไม่น่าจะกันผมลำได้อะอืม แล้ว แล้วอาต้านี่ผมก็สู้เขาได้นะ มันไม่ค่อยมี stun ไม่ค่อยมีอะไรแล้วผมแรงไง อาต้ามันสู้ผมไม่ได้ แล้วก็มีอเลสเตอร์ อเลสเตอร์นี่ก็โดนผมลำชุดเดียวตายเหมือนกัน แต่ต้องระวัง ulti หน่อยนะ อืม ประมาณนี้นะครับ จังหวะนี้เราก็เคลียร์กลางให้แรดนะครับ เพราะว่าแรดเขาเดินไปล่างนะ take ไปเลยครับผม แท็ก take ไปเลย ไม่ได้ tag take เลย <laughs> เกมนี้เขาเป็นคาเฟนี่ฟาร์มป่านะ ผมว่าค่อนข้างที่จะช้ากว่าผมนะ เราฟาร์มสองกองนะครับทุกคนก็คือลากมานะเนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย แล้วผมก็ skill สองกระโดดเพื่อรีนะโอเค แล้วเดี๋ยวผมก็กระโดดไปอีก แล้วผมก็ปา skill หนึ่งมันก็เป็นวน loop อย่างเงี้ย ฟาร์มประมาณเนี้ย โอเคครับ แล้วก็จบกลางนะผม พอเราจบกลางอย่างคืออย่างที่ผมบอกว่า เราจะบวกข้างบนหรือหรือหรือเราจะบวกข้างล่างเราดู map นะ แต่อย่างเงี้ยคือเราต้องบวกข้างล่างเพราะว่าเพื่อนเราเทไปอยู่ข้างล่างเยอะ แล้วฮีโร่เรามันต้องรีบเล่นในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่า late game ไปเนี่ยมันจะอ่อน ผมเนี่ยอ่อนมาก ถ้าเกิดเขามีทอยอ่ะ จังหวะนี้อาต้านี่น่าจะตายเพราะผมนะ <laughs> ดู คือผมดู damage นะว่าผม skill หนึ่ง ไปลดขนาดนั้นแล้วผมเข้าไปฟันแล้วมันน่าจะตายได้ผมก็ลำนะ แต่ถ้ามันไม่ตายผมก็ กด skill สองออกนะ เรามีโอกาสเลือกได้นะ ว่าเราจะเล่นหรือเราจะไม่เล่นนะ ถ้าเราปา skill หนึ่งติดสองครั้ง อย่างเงี้ย มันจะแรงมากเลยนะ ถ้าเราปา skill หนึ่งติดสองครั้งแล้วเรากระโดดไปฟันแล้วเราติด passive อะนั่นแหละคือจะแรงมาก มันมันเลยเก่งในช่วงต้นเกมไงซิลอะแต่พอ late game มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น จังหวะนี้เราก็เวทเลยครับผม เราก็โดดออกนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนจับนะ ผมจะไม่กลับเข้าป่านะ คาเฟนี่ยังตีมังกรอยู่ทุกคน ซึ่ง ผมไม่ค่อยแนะนำนะว่าถ้าเล่นคาเฟนี่แล้วไปตีมังกรตั้งแต่เวลสี่อ่ะ ว่ามันตีนานมากๆเลยนะ แล้ว carry อีกคนนึงก็เป็นไฮยาเตะ ไฮยาเตะก็ตี creep ป่าเบานะครับผม มัน มันโดน nerf มันถูก nerf ให้ตี creep ป่าเบานะ ไฮยาเตะกับคาเฟนี่อ่ะ แล้วเขาก็ไป เออไปงมมังกรกันอยู่ <laughs> ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยครับผม ฟาร์มไปเรื่อย ทำเลนไหนได้ก็ทำ ทำไม่ได้ผมก็ฟาร์ม ผมไม่รีบเล่นอยู่แล้ว เพราะว่า เราต้องเล่นเอาชัวร์นะ ในช่วงต้นเกมอ่ะ เพราะเรามันเก่งต้นเกมไง เราต้องทำต้นเกมให้ได้ เล่นชัวร์ๆนะ ถ้าผมปา skill เนอะ skill หนึ่งโดนสองครั้ง อย่างเงี้ยผมจะเข้า เพราะว่า skill ผมจะรีไง โอเค ผมโดนจับนะ แรดช่วยผมได้ปะโอเคครับผมช่วยได้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ หรือยังมีอยู่ ผมน่าผมน่าจะเอาแค่ creep นะ แล้วผมก็ไป แล้วเราแบบใส่สุดเลยวะทุกคน <laughs> ใส่สุดใส่เดียวเลยวะคาเฟนี่มันมันดุผมวะมันดุใส่ผมวะ ไม่กลัวหรอก ผมก็ปา skill หนึ่งแล้วผมก็ไปแล้ว ไม่ยุ่งครับ ไม่คุยด้วย อึปาเบรกเผื่อ อันนี้คือเผื่อว่าเขาฟุกจะเดิน <laughs> จะเดินลัดน้ำนะ <laughs> เผื่อเขาจะเดินเข้ากลางอะไรเงี้ย แบบแบบเขาประมาทอ่ะ ผมก็ปาเสี่ยงไป ถ้าถ้าโดนอ่ะ คือตายแน่นอนครับผม เพราะว่าผมมี skill สองเข้าไปแล้วผมก็ ulti โอเค แล้วก็ เคลียร์กลางไปครับ เดี๋ยวเราเพื่อนเพื่อนเรียกรวมอยู่นะทุกคน อาจจะต้องไปนะ ผมจะเคลียร์รถแล้วผมก็ไปเลย ซิปเราเล่นอยู่ข้างในวะ ผมผมอ่าคาเฟนี่โผล่กลาง อย่างนี้ข้างล่างเราเราได้นะ ผมมาละ ผมเล่นได้แหละ เพราะว่าเขาไม่มีจับแล้ว เขาน่าจะจับไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม เรายังมี ulti นะ ฟันแล้วก็ออก ได้ และสวย ช็อตนี้เรามา เราผมกับแรดนี่มาแก้ได้ได้ดีนะ เราเสียหนึ่ง แต่เขาเสียสามนะ ไอ้เจาะก่อนเนี่ย ผมจะห้อยไว้แค่เจาะก่อนเล็กก่อนนะ เพราะว่าเกมนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็น Staff of Nu นะ ที่เจาะเป็นเปอร์เซ็นต์อะ ผมตีกลางได้เลยฟรีๆเลย เพราะว่าเขาตายสามคาเฟนี่อยู่ล่าง กลางก็เป็นของเรา พยายามดู ดู minimap ด้วย แล้วก็ดูว่าเขาเกิดหรือยัง ถ้าถ้าถ้าเราฆ่าเขาได้ แล้วเราก็วิเคราะห์นะว่า เราจะตีพังไหมประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมได้เวทเขาอีกแล้ว คาเฟนี่ก็จะจนกว่าผมอีกนะ เคลียร์บนครับผม ใช้ skill สองไปครับ เจ็บอยู่นะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาเลือดจากจาก creep ก็ได้ เหมือนจะเอาป้อมได้ โอ้ ถ้าอย่างนี้คือ ผม ผมออกได้อยู่นะ โอเค คาเฟนี่ยิงเลยอ่า โอเคครับผมถอย ผมถอยแล้วนะ โอเค เราก็มาหาเลือดกับ creep ป่าไปนะ เวลาเล่นป่าผมจะไม่ค่อยกลับบ้านนะครับทุกคน เพราะว่า ผมจะ boost เงินแบบอยู่ตลอดนะ ว่า ถ้ากลับบ้านเนี่ยมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือเสียจังหวะ ไม่ใช่ดิ เสีย อ่า เสียเงิน เออ แบบสมมติตรงนี้เราควรจะไปได้แต่เราก็ไม่ได้ เพราะเราต้องกลับบ้าน ประมาณนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยที่ผมปา skill หนึ่งกลับกลับหลังอ่ะ เพื่อ ผมจะกระโดดไปหาไฮยาเตะ แล้วให้ไฮยาเตะอ่ะมันลากเข้าไปหาเพื่อน แล้ว skill หนึ่งผมอ่ะก็จะปาด จะปาดลูดเพื่อนมันมาหมดเลยนะ มันจะทำให้ผมอ่ะเก็บ คือเก็บ stack ได้ง่ายนะ ผมจะกระโดดแบบฟันตัวนี้กระโดดฟันฟันฟันกระโดด ภาพมันจะประมาณนี้นะ แต่อันนี้คือมันทำไม่ติดไง <laughs> ซิลเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมมองว่า จะยากก็ไม่ยาก จะง่ายก็ไม่ง่ายนะ มัน ความง่ายของมันก็คือ กระโดดเข้าไป ฟัน ulti ชึบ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 ลงมา skill หนึ่ง หรือไม่ก็พอเราลงมา มันก็อาจจะตายแล้วเพราะว่าเราฟันทีนึง หรือไม่เรา ถ้าไม่ตายเราก็กระโดดซ้ำอะไรประมาณเนี้ย แต่ความเล่นยากของมันก็คือการประยุกต์ใช้ passive ของมันนะ คือ ถ้าถ้าเราถ้าเราเลี้ยงเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงแบบแบบแบบ passive อะ ไอที่ stack ข้างบนหัวอะอืม ถ้าเราเลี้ยงได้เลี้ยงได้แบบหลายๆตัว ในไอใน fight อะเราก็จะกระโดดฟันเสร็จกระโดดฟันเสร็จกระโดดมันจะแบบ มันจะแบบฟุบฟับฟุบฟับอะ <laughs> ประมาณเนี้ยครับผม ความยากของมันนะ แต่ความง่ายของมันก็คือเนี่ยกระโดดเข้าไปฟันลำตายเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> ง่ายๆนะต้นเกม อันนี้ก็ไม่ต้นแล้วทุกคนสิบนาทีละแต่ว่า ของผมเยอะไงแล้วของเขาน้อย ตอนเนี้ยเกมเราค่อนข้างที่จะนำเขาอยู่นะ แต่ว่า โอเมนมันดันอยู่ตลอดไงทุกคนแล้วมอทอสก็ไม่ได้มาเล่นกับเพื่อน เพราะว่ามอทอสต้องไปเคลียร์ creep เลนโอเมน ก็เลยแบบเราบวกสี่ห้าอย่างบ่อยนะ จังหวะที่ผมเล่นได้นะเนี่ยคาเฟนี่แหลมนะครับ เขาก็เห็นผมนะว่าผมโผล่บนนะ แต่เขามั่นใจเกิน โอเค สวยครับ ผมจังหวะนี้ผมก็ดันบนนะ ดันบนอีกสักหนึ่ง wave นะ เพราะว่า creep จะชนแล้วนะ เราดูจาก minimap ข้างล่างนะว่า creep บนเขาวิ่งมาถึงไหนนะ วิธีดูนะ อ่า เจอเหยื่อซะด้วยก็เรียบร้อย เนี่ยง่ายๆครับผม <laughs> เข้าไป เข้าไปฟันลำฟึบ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 ตาย ง่ายๆเลย โอ้โห โดนจับทุกคนอย่ามีอะไรมาเลย อุ้ย โดดเอาจะอ่ะอ่ะอ่ะผมจะปากลับหลังนะครับผมเมื่อกี้นะ <laughs> มันมาโดน stun ไปอีกรอบนึงไง มันก็เลยแบบออกข้างหน้าเลยทีนี้ เอาดาวไหมเพื่อน มาเร็ว อ่า ซิลเนี่ย มันตี object แบบกากมากเลยนะครับทุกคนดูดิ มันตีแบบแล้วเลือดมันไม่ดูดไง มันโดน ต่อให้มีดูดเลือด <laughs> มันก็ดูดเลือดน้อย <laughs> มันแบบ มันเป็นตัวที่กระจอกมากเลย ตี object ผมปล่อยเลยนะ เพราะว่าเผื่อเราจะเล่นล่างเลยไง เอา creep มันตีมังกรมาทุกคน ปล่อยมังกรบนแล้วเราก็ไปเล่นล่างนะ ตอนนี้ตอนนี้เพื่อนเรียกรวมแล้วนะ อืมผมมาไม่ทันว่ะ มอทอตายว่ะ ผมน่าจะได้อเลเตอร์มา โอเค คือแรกสองสองนะ คือเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนเราไม่ดูไงทุกคนว่าผมไม่มีเลือดนะ ผมเพิ่งเสียเลือดกับดาร์กมานะ <laughs> แล้วแบบจะให้ผมมาเลยอะเลือดผมมันก็แบบ มันน้อยอะอย่างน้อยก็เลือดผมสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีอะ เนี่ยแหละทุกคนมันมันคือการกดแบบไม่ได้กดทีมห้านะ มันก็จะ แบบนี้แหละ การสื่อสารมันก็จะ ไม่ได้ <laughs> ลงตัวไม่ได้ดี มึงจะทำอย่างนี้ กูจะทำอย่างนี้ เออ มันก็แบบ ต้องก็ก็ต้องเข้าใจแล้วก็แบบ ปรับอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะ คือปรับตัวให้ได้แล้วก็เล่นตามเพื่อนนะ <laughs> สิ่งที่เราทำได้มันมีแค่เนี้ยทุกคน คือเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับพวกเขาอะให้กลมกลืนอยู่กับพวกเขาแบบ ทำในสิ่งที่พวกเขาพลาดอ่าแบบช่วยเติมให้เขา อ่าประมาณนี้ครับผม ไม่ใช่ว่าถ้าถ้าเราเห็นเขาเล่นไม่ดี เราก็ด่าเราก็อะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้เล่นไม่ดีนะ ในมุมมองผมนะ มันยิ่งทำกดดันเขานะ แล้วมันทำให้เล่นไม่ดีนะ คุยกันดีๆดีกว่าครับ แต่บางคนก็คุยด้วยไม่ได้นะ เราก็ ปล่อยเขาครับ แพ้คือแพ้ ปล่อยไป เดี๋ยวเราค่อยเล่นใหม่ <laughs> เกมนี้คือสิบสามนาทีแล้วนะ คือ เราอะควรจะ ผมว่าน่าจะถ้าอห้าคือน่าจะจบได้แล้วอะ แต่แบบ นะ มอทอเขาทำเวฟตลอด แยกดันตลอด คือมันไม่มีแท้งให้ทีมครับผม จะให้ซิปเข้าไปแท้ง มัน skill อมอะมันก็จะเปล่าประโยชน์นะ คือซิปมันต้องคอยแบบแท้งได้ก็จริงครับผม แต่ว่ามันจะวิ่งเข้าไปตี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 แบบใส่สุด มันก็ไม่เหมือนอย่างเช่นโอมาเบลดัมอย่างเงี้ยมัน มันทำไปมันก็เท่านั้นนะครับ จังหวะนี้มันก็เลยต้องให้มอทอสมาเล่นให้นะ แล้วถ้ามอทอสจะตายซิปอมออก มอทอสจะตายซิปออกมันป่วนจะตายครับผม เพราะว่ามอทอสมันถึก เนี่ยอย่างเงี้ยมอทอสควรจะมาเล่นนะครับผม ไม่ใช่วิ่งไปไหน วิ่งเพื่อจะเนี่ยบอกเพื่อนถอย ผมคือผมเข้าใจเขานะว่า เขาจะเล่นเอาชัวร์แหละ <laughs> เออ ผมก็เข้าใจแหละ โอเค แต่แต่เราได้ล่างมาก็ ถือว่าคุ้ม คือ เขาผมผมว่าจะมอทอสแหละว่าเขาไม่อยากเล่นเสี่ยงทุกคน เขาจะเล่นแบบว่าชัวร์นะ คือ wave ต้องดันตลอดประมาณนี้นะ เราเปิดดาวนะ อืม เพื่อนเราไม่มาช่วยหน่อยเหรอ เออ เพื่อนช่วยหน่อย มอทอสไปไล่แล้วนะ โหซิปเราอยู่บ้านว่ะทุกคน จังหวะนี้ ผมเสี่ยงตายอยู่เนี่ย โหย ผมโดน โอเมนมันจับอยู่ด้วยอะ โห ไหวไหมเนี่ยเพื่อน เพื่อน เพื่อน เอ้า แม่งตีไม่ตาย เออ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเล่นลึกไปป่ะเพื่อน โอ้ยเพื่อนเราเรียบร้อย หืม ใจก็อยากจะไปช่วยแต่เลือดก็ไม่มีนะเพื่อน เราขอกลับแล้วกัน <laughs> หาเลือดกับคีปป่าไปครับ เราไม่กลับบ้านนะ เกมเนี่ยผมยังไม่กลับบ้านเลยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ตายนะ แล้วผมก็ฟาร์ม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 อยู่ตลอดเวลานะ เพื่อแบบจะ boost เงินให้มันเร็วกว่าเขานะ เงินเราเร็วกว่าเขา เขาก็จะดูนะว่าการเงินเราเป็นยังไงนะ แล้วเขาก็จะไม่ค่อยกล้าบวกมากนะ เพราะว่าเงินเราเยอะ จังหวะนี้เมื่อกี้เนี่ยคือผมคือผมลากมังกรไว้นะ เพราะว่าเพื่อนผมตายหมดไง ผมต้องมาทำหน้าที่ในการลากมังกรเรื่อยๆ จนกว่าเพื่อนผมจะเกิดแล้วเพื่อนผมจะมา อืม เวลาเขาจะได้เอามังกรได้ช้าหน่อยนะ เนี่ย คาเฟนี่มาแล้วทุกคน ยังไง ยังไงก็ต้องมีคนมาแล้ว ผมลากอีกรอบ ลากไม่โดนด้วย งานเข้าแล้ว เขาตีอยู่นะ เพื่อน ผมเล่นกับอาต้าไปก่อนนะ อุ้ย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 ยิงแรงเกิน ยิงแรงเกินพ่อหนุ่ม อื้อหือ อ่า ซิปเรากำลังมาวุ่นวายทุกคนต้องถอยแล้ว ต้องถอยแล้ว ต้องถอยแล้วทุกคน ไอโอเมนดันบนยาวเลย เพลินเลยเพื่อน เพลิน อืม ไงดี ได้ไหม ผมได้อยู่นะ เอ้ผมยังมีผนิตนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่ผมกล้าโดดเข้าไป เพราะว่าผมฟันเสร็จผมผนิตออก ผมผนิตแล้วผมก็โดดออกได้นะ อาต้าขางเข้ามานี่สวยครับผม แล้วต้องกด skill หนึ่งแล้วไหมเพื่อน หรือต่อยธรรมดาก็ได้ โอเค สวย จะกันหน้าบ้านยังไงวะเนี่ย ซิปก็ไม่มี ต้องเคลียร์ creep ไม่ได้ครับผม โจทย์ โจทย์แรกเลยอะ ถ้าเคลียร์ creep ได้ก็กันบ้านได้อะ เคลียร์ เคลียร์ได้เพื่อน โอเค เคลียร์ได้ครับผม quest เราต่อไปก็คือกระโดดครับผม ไล่ ไล่ไปกระโดดกลับ โอ้ย เจ็บแล้วเพื่อน เพื่อนถอยมาเร็ว อืม ไวเลตเกิดมานะ ไม่ใช่เกิดสิ ไวเลตไปเติมเลือดมา ผมว่าเราน่าจะไล่เขากลับได้นะ เพราะว่าเขาเห็นเราเยอะกว่านะ กลับดิ เออ ต้องกลับดิ สวยเพื่อน แลนที่ค่อนข้างทำดีนะ เมื่อกี้นี้ไปเหมือนจะไปต่อยอเลเตอร์มาได้ปะ เราจะได้สักทางไหมทุกคน <laughs> คลิปเราแม่งมาเว้ย ซิปมาเว้ย ซิปอมคลิปมาแล้วทุกคนนะ <laughs> กิ่งมาเลย ไม่ไหวแล้ว wave นี้ต้องเป็นของเราแล้ว เอาเพื่อน ไปอมมาอีก ไปอมมาอีกอย่างน้อยเราได้ป้อมกลางเพื่อน ป้อมล่างไม่ได้เอากลาง โอเค เนี่ยได้แล้วเพื่อน เอา ช่วยกันตีคนละไม้คนละมือ สวย สวย อันติไปครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวรอซิปอมเราออกนะ ไม่เป็นไรครับผม ปึ๊บ ผมกด กด กดแข็งไปก่อนครับผม กลัวอาต้าเฉยเลยผม ผมก็ไม่รู้ไง เผื่อเป็นคาฟินี่ยิงปั้งมาทีนึงผมหลับเลยนะเมื่อกี้เนี่ย กดแข็งไว้ก่อน เพราะผมผมก็ไม่ทันดูว่ามันคือตัวอะไรนะ มันคืออาต้า <laughs> ไฟเมื่อกี้นี้คือไม่ได้เลยนะ คือเราแค่ได้เกาะเกิดเขามาแค่นั้น แล้วผมก็ เสีย อาร์ติกออฟ ใจแข็งไว้ทุกคน โอเค <laughs> อาต้าไม่เช็คผมว่ะอึโอ้โห ไม่ได้ว่ะทุกคน ดีที่ผมกระโดดไม่ได้ ถ้าผมกระโดดไปได้นี่ น่าจะตายว่ะทุกคน โดนเลเตอร์จับอะช็อตเนี้ย อ่ะได้แล้วครับผม ดาเป็นเหตุสังเกตได้ ยังไง เพื่อนบอกถอยปะ อ่า เอ้ย แต่ไฮยาเตะเขาอยู่ล่างนะทุกคน ต้องเล่นปะ ต้องเล่นแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมไปเคลียร์คลิปกลางให้ก่อน เพื่อแบบว่าถ้าเราถ้าเราบวกไอ้ไฟนี้ได้อะเราเราจะได้จบจบกลางได้ โอเคครับ อ่า สวย ยังยังไงก็ชนะ เพราะว่าเขามีแค่ คาเฟนี่นะที่เป็น damage นะทุกคนที่เหลือไม่มี damage แล้ว โอเคลำไปครับ ลำสุดปอก ฟับฟับสวย ต้องกลับคนหนึ่งแล้วเนี่ย เพื่อนไม่กลับจริงเหรอ โอเค คือมีเพื่อนกลับแล้วนะ ไปเพื่อนเรา ถึงเวลาแล้ว จะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ปลดแอก น่าจะจบนะครับทุกคน โอเค โอเคครับผมสำหรับแนวทางการเล่นซิลอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม